โรงเรียนบ้านโปะหมอพรหมเทพราชบำรุง ตั้งอยู่เลขที่ 1 ถนนยงสตา ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 582 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 35 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา นางดวงรัตน์วงศ์สว่างสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโปะหมอพรหมเทพราชบำรุง และท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวมนทิราสังขาววิเชียร รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโปะหมอพรหมเทพราชบำรุง
โรงเรียนบ้านโปะหมอ โรงเรียนแห่งโอกาสที่ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างรอบด้าน บนพื้นฐานของอัตลักษณ์วิชาการดี ดนตรีดัง กีฬาเด่น วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้สำคัญของโรงเรียน ห้องดนตรีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ เสียงดนตรี และโอกาสแห่งการพัฒนา ห้องดนตรีของโรงเรียนบ้านโปะหมอ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มุ่งส่งเสริมความสามารถทางดนตรีให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น เราเชื่อว่า ดนตรีไม่เพียงให้ความสุข แต่ยังพัฒนาทักษะดนตรีพื้นฐาน เช่น การฟัง การร้อง การเล่น และการอ่านโน้ตเพลง ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างสมาธิ ความคิดสร้างสรรค์ และความมั่นใจในการแสดงออก กิจกรรมของเราออกแบบมาให้เด็กได้ฝึกทั้งดนตรีไทยและสากล เด็กๆ ได้ฝึกทักษะการฟังเสียง การจับจังหวะ การประสานมือกับจังหวะเพลง ไม่เพียงเพื่อเล่นดนตรีได้ แต่เพื่อเรียนรู้วินัย ความอดทน และการทำงานเป็นทีม
เด็กที่ เรียนไม่เก่ง หรือว่าเด็กที่ร้ายๆนะครับ
ค่ะ
หมายถึงว่า
ค่ะเด็กที่ร้ายๆหมายถึงว่าเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนค่ะเด็กนอกกรอบ
ใช่ครับเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนไม่มาเรียนต้องไปตามที่บ้านพ่อแม่ ว่าแล้วก็ไม่ค่อยมาเรียนกลุ่มพวกนี้ครับจะเยอะอยู่ แล้วก็พอดนตรีเข้ามาเนี่ยสามารถทำให้พวกเขาเนี่ยมาเรียนได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมดีๆให้กับโรงเรียนให้กับชุมชนได้ ซึ่งตรงนี้เขาก็ปรับตัวของเขาเองโดยธรรมชาติของดนตรี ได้สอนเขาอยู่แล้วความรับผิดชอบอะไรเงี้ยครับจะมาเป็นที่หนึ่งเลย
ก็อยากให้คนที่เล่นดนตรีให้ฝึกซ้อมแล้วก็เล่นเก่งๆครับ มีความสุขที่ได้เล่นครับ สร้างรายได้ สร้างความสุขให้ท่านผู้ชมด้วยครับ
ทุกบทเพลง ทุกจังหวะจากปลายนิ้วเล็กๆ ไม่ได้สิ้นสุดอยู่เพียงในห้องดนตรี แต่ยังถูกถ่ายทอดออกสู่สาธารณะผ่านหลากหลายช่องทางของทางโรงเรียนบ้านโปะหมอ ทั้ง Facebook YouTube จดหมายข่าวโรงเรียน และข่าวเช้าสพฐ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคมได้ร่วมชื่นชมพัฒนาการและพรสวรรค์ของนักเรียนในทุกก้าวที่เติบโต ความทุ่มเทและความรักในเสียงดนตรีของนักเรียนบ้านโปะหมอ ได้เบ่งบานเป็นความสำเร็จที่ภาคภูมิใจ จากการคว้ารางวัลในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 70 และ 71 โดยได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองติดต่อกัน 3 ปีซ้อน เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าดนตรีไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรม แต่คือเวทีแห่งการเติบโต สร้างคนอย่างแท้จริง
ลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีสมัยเหมือนเพื่อน ภาพฝังข้างใจย้ำเตือน ฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน
ทักษะดนตรีคือทักษะแห่งอนาคต ห้องดนตรีโรงเรียนบ้านโปะหมอ จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ปลุกพลังสร้างสรรค์ในตัวเด็ก สร้างนักเรียนที่กล้าแสดงออก มีความสุข และพร้อมเติบโตสู่สังคมอย่างมั่นใจ